ในเช้าวันหนึ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดาเหมือนทุกวัน ภาพในกระจกกลับมีบางอย่างเปลี่ยนไปเล็กน้อย เส้นผมเส้นหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร สะท้อนอยู่ตรงขมับ มันไม่ใช่สีดำ ไม่ใช่สีน้ำตาล แต่กลับเป็นสีขาวชัดเจนจนสะดุดตา เหมือนสัญญาณเล็กๆ จากร่างกายที่ส่งมาบอกอะไรบางอย่าง หลายคนอาจจะเคยมีโมเมนต์แบบนี้ เผลอจับเส้นผมที่ต่างจากเพื่อนๆบนศีรษะ แล้วหัวใจก็เต้นแรงเบาๆ พร้อมคำถามที่ดังขึ้นในหัว นี่มันเกิดขึ้นแล้วหรอ หรือบางคนอาจแอบถอนออกก่อนจะมีใครเห็น เหมือนปฏิเสธ ไม่อยากยอมรับว่าร่างกายกำลังเปลี่ยนไป แต่ถ้ามองในมุมของวิทยาศาสตร์ เส้นผมสีขาวเส้นนั้นไม่ได้เป็นแค่เรื่องของอายุเท่านั้น มันคือผลลัพธ์ของกระบวนการที่ซับซ้อนอย่างน่าทึ่ง ใต้หนังศีรษะเล็กๆของเรา ที่ทำงานต่อเนื่องตลอดเวลา โดยไม่เคยหยุดพัก เพราะแท้จริงแล้ว ผมไม่ได้เป็นเพียงเส้นใยที่งอกจากศีรษะ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วที่ประกอบด้วยเซลล์นับพัน มีระบบไหลเวียน มีการสร้าง มีการตาย และที่สำคัญคือมีสีที่เกิดจากเคมีของชีวิตโดยตรง เมื่อเริ่มมองผมในมุมนี้ เส้นขาวหนึ่งเส้นอาจไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นประตูเปิดสู่คำถามที่น่าค้นหา ว่าทำไมบางคนถึงหงอกเร็ว ในขณะที่บางคนกลับมีผมดำสนิทแม้จะอายุเกิน 60 และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง สู่โลกเล็กๆ ใต้หนังศีรษะ ที่เต็มไปด้วยความลับของเซลล์ และสีสันแห่งชีวิต เรื่องราวของผมที่มากกว่าแค่เส้นใยธรรมดา ก่อนจะไปหาคำตอบว่าทำไมผมถึงหงอก ต้องรู้จักผมให้มากกว่านี้สักหน่อย เพราะสิ่งที่ดูเหมือนเป็นเส้นใยธรรมดาธรรมดาบนศีรษะ จริงๆ แล้วเป็นผลงานวิศวกรรมระดับเซลล์ที่ซับซ้อนเกินกว่าที่คิด เส้นผมแต่ละเส้นเกิดจากรูขุมขนผมหรือ hair follicle โครงสร้างเล็กๆ ใต้ผิวหนัง ที่ทำหน้าที่เหมือนโรงงานผลิตเส้นผมโดยเฉพาะ ภายในนั้นมีเซลล์หลายชนิดทำงานร่วมกันอย่างประสาน เช่น เซลล์สร้างเคราติน หรือเคราติโนไซต์ที่ผลิตเส้นใยโปรตีนแข็งแรงขึ้นมา และเซลล์เมลาโนไซต์ที่รับผิดชอบเรื่องสีของผมทุกเส้น ถ้ามองจากภายนอก ผมดูเหมือนเส้นเดียวต่อเนื่องยาว แต่แท้จริงมันมีชั้นอยู่ภายในถึง 3 ระดับ คอร์เทกซ์คือแกนกลางที่เต็มไปด้วยเคราตินและเมลานิน เป็นส่วนที่กำหนดทั้งความแข็งแรงและสีของผม คิวติเคิลชั้นนอกสุดที่เป็นเกล็ดใสเรียงซ้อนเหมือนเกล็ดปลา ทำหน้าที่ปกป้องไม่ให้ผมเสียหาย เมดูล่า บางคนมีบางคนไม่มี เป็นช่องว่างตรงกลางที่อาจช่วยให้ผมมีความยืดหยุ่น สีผมทั้งหมดที่เห็นบนโลก ไม่ว่าจะดำ น้ำตาล แดง หรือบลอนด์ล้วนมาจากเม็ดสีเล็กๆ ที่ชื่อว่าเมลานิน ที่ถูกผลิตโดยเมลาโนไซต์และส่งเข้าสู่เซลล์สร้างเส้นผมในระหว่างที่ผมกำลังงอกขึ้นมา สิ่งน่าสนใจคือ เส้นผมที่เราเห็นอยู่นั้น ตายแล้ว หมายถึงมันเป็นเซลล์ที่หยุดการทำงานแล้ว เหลือเพียงโครงสร้างโปรตีนแข็งๆที่งอกออกมาจากศีรษะ ส่วนที่มีชีวิตจริงๆ อยู่ลึกลงไปในรากผมเท่านั้น ดังนั้น ทุกครั้งที่ตัดผม เราไม่ได้ทำร้ายสิ่งมีชีวิตแต่อย่างใด แต่กำลังตัดเส้นใยโปรตีนที่เคยเป็นผลผลิตของเซลล์ที่ขยันที่สุดในร่างกายต่างหาก และเมื่อเข้าใจโครงสร้างของผมแล้ว คำถามต่อไปก็คือ สีของมันมาจากไหน ทำไมบางคนมีผมดำสนิท บางคนกลับมีสีทองหรือแดงสด ทั้งหมดนี้อยู่ที่ศิลปินตัวจิ๋วที่ชื่อว่าเมลานินนั่นเอง
ถ้าเส้นผมคือผืนผ้าใบ เม็ดสีเมลานินก็คือจิตรกรตัวจิ๋วที่ใช้พู่กันระดับเซลล์ แต่งแต้มสีสันให้แต่ละเส้นมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกัน บนศีรษะของมนุษย์ทุกคน ภายในรากผมมีเซลล์เมลาโนไซต์ทำหน้าที่สร้างเม็ดสีเล็กๆ ที่ชื่อว่าเมลานิน ซึ่งมีอยู่สองชนิดหลัก ยูเมลานิน เป็นเม็ดสีเข้ม ออกโทนดำหรือน้ำตาลเข้ม ฟีโอเมลานิน เป็นเม็ดสีโทนอุ่น ออกเหลือง แดง หรือส้ม ทั้งสองชนิดนี้จะผสมกันในสัดส่วนที่ต่างกัน เหมือนสูตรผสมสีในจานวาดรูปที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยในแต่ละคน ทำให้เกิดเฉดสีผมที่แตกต่าง ถ้ามียูเมลานินมาก ผมจะออกดำหรือน้ำตาลเข้ม ถ้ามีฟีโอเมลานินเด่น ผมจะกลายเป็นแดงหรือบลอนด์ทองอ่อน สีผมจึงไม่ใช่เรื่องของแฟชั่นอย่างเดียว แต่เป็นผลจากการทำงานทางพันธุกรรมโดยตรง ยีนหลายตัวเกี่ยวข้องกับการควบคุมการสร้างเมลานิน เช่นยีน MC1R ที่มีชื่อเสียงมากในคนยุโรปเหนือ หากยีนนี้มีการกลายพันธุ์บางรูปแบบ จะทำให้เมลาโนไซต์ผลิตฟีโอเมลานินมากกว่ายูเมลานิน ผลลัพธ์คือ ผมสีแดงและผิวขาวซีด ลักษณะที่โดดเด่นเฉพาะกลุ่มคนในภูมิภาคหนาว ในขณะที่ชาวเอเชียและแอฟริกันส่วนใหญ่ มียูเมลานินมาก ทำให้ผมออกดำหรือน้ำตาลเข้ม ซึ่งช่วยป้องกันรังสี UV ได้ดีกว่าในสภาพอากาศร้อนและแดดจัด เป็นเหมือนวิวัฒนาการที่คัดเลือกสีผมให้เหมาะกับสิ่งแวดล้อม เมลานินจึงไม่ใช่แค่สี แต่เป็นเรื่องของการปรับตัว การเอาชีวิตรอด และประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์ที่ถูกเขียนไว้บนเส้นผมทุกเส้น โดยไม่ต้องใช้หมึก แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อจิตรกรตัวจิ๋วเริ่มอ่อนแรง โรงงานสีเริ่มเงียบ เม็ดสีไม่ถูกส่งขึ้นไปเคลือบเส้นผมเหมือนเดิม เส้นสีเทาและสีขาวจึงเริ่มปรากฏ นั่นคือสัญญาณแรกของการปิดตัวลงของโรงงานผลิตสี ที่กำลังจะพูดถึงต่อไป
ในช่วงวัยหนุ่มสาว เมลาโนไซต์ในรูขุมขนแต่ละแห่งทำงานเหมือนโรงงานที่เปิดไฟตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เซลล์เล็กๆ เหล่านี้จะผลิตเม็ดสีเมลานินอย่างต่อเนื่อง ส่งเข้าสู่เส้นผมที่กำลังงอกขึ้น เพื่อแต่งแต้มให้แต่ละเส้นมีสีสันสดใสและสม่ำเสมอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ระบบที่เคยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มแผ่วลงทีละนิด ไม่ได้หยุดทันทีแบบปิดสวิตช์แต่ค่อยๆ เสื่อมตามจังหวะของชีวิต เมลาโนไซต์เริ่มผลิตเม็ดสีได้น้อยลง เพราะเซลล์ต้นกำเนิดของมัน หรือเมลาโนสเต็มเซลล์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณรูขุมขน เริ่มเสื่อมสภาพจากกระบวนการชราภาพตามธรรมชาติ เซลล์เหล่านี้ไม่สามารถแบ่งตัวทดแทนได้เหมือนเดิม อีกทั้งยังมีปัจจัยสำคัญอีกตัวคือ อนุมูลอิสระ หรือ free radicals ของเสียระดับโมเลกุลที่เกิดขึ้นจากการหายใจ การเผาผลาญพลังงาน และสิ่งแวดล้อม เช่น แสงแดด หรือมลพิษ อนุมูลอิสระเหล่านี้สามารถทำลาย DNA และโปรตีนภายในเมลาโนไซต์ทำให้โรงงานผลิตสีค่อยๆ สูญเสียประสิทธิภาพ เมื่อเมลาโนไซต์ลดจำนวนลง หรือทำงานได้ไม่เต็มที่ เส้นผมที่งอกขึ้นใหม่ก็จะได้รับเม็ดสีน้อยลงเรื่อยๆ จากผมดำเข้มจึงเริ่มกลายเป็นเทาอ่อน และในที่สุดก็ขาวสนิท สิ่งน่าสนใจคือ กระบวนการนี้ไม่ได้เกิดพร้อมกันทุกจุดบนศีรษะ บางบริเวณอาจมีเมลาโนไซต์ที่ยังแข็งแรงอยู่ทำให้เกิดภาพผสมระหว่างผมดำกับผมขาว เส้นหนึ่งเป็นสีแห่งวัยเยาว์ อีกเส้นคือร่องรอยของเวลา นักวิทยาศาสตร์มองว่าการหงอกไม่ใช่แค่สัญญาณของอายุ แต่เป็นดัชนีชีวภาพของความสมดุลภายในร่างกาย บ่งบอกถึงระดับความเครียดออกซิเดชันที่สะสมมานาน และเมื่อสีค่อยๆ จางลงในทุกเส้นที่งอกใหม่ เราจึงได้เห็นผมหงอก ไม่ใช่สีของความแก่ แต่เป็นหลักฐานของการทำงานที่ยาวนานของเซลล์เล็ก ๆ ที่เหนื่อยมาตลอดชีวิต
เครียดมากจนผมหงอกเลย ประโยคนี้เคยฟังดูเหมือนคำเปรียบเปรยเล่น ๆ ที่ผู้ใหญ่พูดเวลาชีวิตเจอเรื่องหนัก แต่พอวิทยาศาสตร์เริ่มเข้าไปส่องดูใกล้ ๆ คำพูดนี้กลับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเสียทีเดียว เรื่องราวเริ่มจากข้อสังเกตง่ายๆ ในประวัติศาสตร์ มีบันทึกหลายครั้งว่าผู้นำทหาร นักโทษ หรือผู้ที่ผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจ มักมีผมขาวขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาไม่นาน เช่นเรื่องเล่าของมารีอองตัวแนต ราชินีฝรั่งเศส ที่ว่ากันว่าผมหงอกทั้งศีรษะในคืนก่อนถูกประหาร แม้จะดูเป็นเรื่องเกินจริง แต่คำถามที่ตามมาคือ ความเครียดส่งผลต่อสีผมได้จริงหรือ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคยตีพิมพ์งานวิจัยในวารสารเนเจอร์ โดยทดลองกับหนู พบว่าเมื่อสัตว์เผชิญความเครียดอย่างรุนแรง ร่างกายจะหลั่งอะดรีนาลีน และคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด ปฏิกิริยาลูกโซ่นี้ไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ โดยเฉพาะเส้นประสาทซิมพาเทติกที่เชื่อมต่อกับรูขุมขน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ สารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่ชื่อว่านอร์อะดรีนาลีน ถูกปล่อยออกมาจำนวนมาก จนเข้าไปทำลายเซลล์ต้นกำเนิดเมลาโนไซต์ที่อยู่ในรูขุมขนโดยตรง เซลล์เหล่านี้ไม่สามารถฟื้นฟูได้อีก เมื่อมันหายไป การผลิตเม็ดสีเมลานินก็หยุดลง ส่งผลให้เส้นผมใหม่ที่งอกขึ้น กลายเป็นสีขาวในเวลาอันสั้น พูดง่ายๆ คือ ความเครียดไม่ได้ทำให้ผมที่มีอยู่เปลี่ยนสีในทันที แต่ทำให้ผมที่กำลังจะงอกขึ้นใหม่ ไม่มีสีตั้งแต่ต้น เพราะแหล่งผลิตเม็ดสีถูกทำลายไปแล้ว แม้งานวิจัยนี้ทำในสัตว์ทดลอง แต่ผลลัพธ์สอดคล้องกับสิ่งที่สังเกตได้ในมนุษย์จริง ๆ ว่า ช่วงที่ร่างกายหรือจิตใจเครียดมาก ผมหงอกอาจเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในเชิงชีววิทยา คือการที่ความเครียดเร่งเวลาให้ระบบสีผมเสื่อมเร็วกว่าปกติ ดังนั้น ตำนานที่ว่า เครียดแล้วผมหงอก จึงไม่ใช่แค่คำพูดปลอบใจ แต่มันมีรากฐานอยู่บนกลไกของฮอร์โมนและระบบประสาทจริง ๆ แค่เส้นผมเส้นหนึ่ง ก็สามารถสะท้อนแรงกดดันที่สมอง และหัวใจต้องแบกรับได้อย่างเงียบงัน
ในขณะที่บางคนเริ่มเห็นผมหงอกตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 30 แต่บางคนกลับยังมีผมดำสนิท แม้อายุแต่ 60 ปี คำถามคือ ทำไมความแตกต่างนี้ถึงเกิดขึ้นได้ ทั้งที่ทุกคนล้วนมีเมลาโนไซต์เหมือนกัน คำตอบอยู่ในสิ่งเล็กที่สุดที่กำหนดความเป็นเรา DNA พันธุกรรมคือแผนที่ชีวิตที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และสีผมก็เป็นหนึ่งในลักษณะที่อยู่ภายใต้การควบคุมของยีนหลายตัว ไม่เพียงแค่กำหนด สี แต่ยังรวมถึงจังหวะเวลาที่สีจะเริ่มจางลงด้วย ในปี 2016 นักวิจัยจาก University College London พบยีนชื่อว่า IRF4 ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับกระบวนการควบคุมเมลาโนไซต์ในรูขุมขน ยีนนี้ทำหน้าที่คล้ายสวิตช์ควบคุมการผลิตเมลานิน เมื่อตัวควบคุมนี้เริ่มทำงานผิดพลาด หรือมีการกลายพันธุ์ การสร้างเม็ดสีจะลดลงเร็วกว่าปกติ ส่งผลให้เกิดผมหงอกก่อนวัย นอกจากนี้ยังมียีนอื่น ๆ ที่มีบทบาทเช่น BCL2 และ MITF ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้เมลาโนไซต์ตายเร็วเกินไป หากยีนเหล่านี้ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็เหมือนโรงงานสีที่มีอายุการใช้งานสั้นกว่าคนอื่น ความแตกต่างทางเชื้อชาติก็มีส่วนสำคัญเช่น ชาวเอเชียโดยเฉลี่ยจะเริ่มมีผมหงอกช่วงอายุประมาณ 30-35 ปี ชาวคอเคเชียนยุโรปวันตก มักเริ่มหงอกเร็วกว่าเล็กน้อย ประมาณ 25-30 ปี ส่วนชาวแอฟริกันโดยเฉลี่ยจะเริ่มหงอกช้ากว่า คือราว 40 ปีขึ้นไป ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้เป็นกฎตายตัว แต่สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างทางพันธุกรรม ที่วิวัฒน์มาตามสภาพภูมิอากาศและรังสีจากดวงอาทิตย์ในแต่ละพื้นที่โลก แม้กระทั่งในสัตว์เองก็พบลักษณะเดียวกัน เช่น ม้าและสุนัขบางสายพันธุ์ มีแนวโน้มหงอกเร็ว เพราะยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเม็ดสีเสื่อมเร็วกว่าปกติ แสดงให้เห็นว่ากระบวนการหงอกเป็นนกลไกทางชีววิทยาที่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตหลายชนิด ไม่ได้จำกัดเฉพาะมนุษย์ ดังนั้น ถ้าใครเริ่มมีผมหงอกตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 30 อย่าเพิ่งโทษความเครียดหรืออาหาร เพราะบางครั้ง รหัสพันธุกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ก็ได้กำหนดเวลานั้นไว้แล้ว เหมือนนาฬิกาภายในที่ตั้งไว้ล่วงหน้าโดยธรรมชาติเอง
แม้พันธุกรรมจะเป็นตัวกำหนดชะตาหลักของสีผม แต่สิ่งที่กินเข้าไปในทุกวันก็มีผลไม่แพ้กัน เส้นผมอาจดูเป็นเพียงโปรตีนแข็งๆ ที่ไม่มีชีวิต แต่การสร้างและคงสีของมัน กลับอาศัยสารอาหารหลายชนิด ที่ทำงานร่วมกันอย่างละเอียดอ่อน หนึ่งในสารสำคัญที่สุดคือ วิตามิน B12 ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง และการทำงานของระบบประสาท วิตามินนี้ยังช่วยให้เซลล์เมลาโนไซต์ทำงานได้เต็มที่ เพราะเกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างเมลานินโดยอ้อม คนที่ขาดวิตามิน B12 มักจะมีอาการผมหงอกก่อนวัย ร่วมกับอาการเหนื่อยง่าย และผิวซีด ต่อมาคือทองแดง copper เป็นแร่ธาตุที่มีบทบาทโดยตรง ในการกระตุ้นเอนไซม์ชื่อว่าไทโรซิเนส ซึ่งเป็นเอนไซม์หลักในการสร้างเมลานิน หากร่างกายขาดทองแดง แม้จะมีเซลล์สร้างสีพร้อม แต่กระบวนการเคมีที่ใช้เปลี่ยนกรดอะมิโนให้กลายเป็นเม็ดสี ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เต็มที่ นอกจากนี้ยังมีเหล็ก ไอรอน และสังกะสี ที่ช่วยในการแบ่งตัวของเซลล์รากผม และรักษาสุขภาพของรูขุมขน เมื่อร่างกายขาดธาตุเหล่านี้ ผมจะเริ่มบางลง เปราะง่าย และสีจะจางลงเร็วกว่าปกติ ในอีกด้านหนึ่ง สารพิษบางชนิด ก็มีส่วนเร่งให้เกิดผมหงอกก่อนวัย เช่นโลหะหนัก อย่างตะกั่ว แคดเมียม และปรอท ซึ่งสามารถสะสมในร่างกาย และทำลายการทำงานของเมลาโนไซต์ได้โดยตรง ผู้ที่สูบบุหรี่ หรืออาศัยในพื้นที่ที่มีมลพิษทางอากาศสูง จึงมีแนวโน้มผมหงอกเร็วกว่าคนทั่วไป แม้แต่การอดอาหารแบบสุดโต่ง หรือการรับประทานอาหารไม่ครบหมู่ ก็อาจเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ทำให้ระบบสร้างเม็ดสีในร่างกายเสียสมดุล ร่างกายจะเลือกส่งสารอาหารไปยังอวัยวะสำคัญก่อน เช่นสมอง และหัวใจ ส่วนรูขุมขนที่ไม่ได้อยู่ในลำดับความสำคัญ จึงขาดแคลนสารอาหาร และหยุดผลิตสีไปโดยปริยาย สีผมจึงไม่ใช่แค่เรื่องของยีน แต่ยังสะท้อนพฤติกรรมการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ตั้งแต่สิ่งที่เลือกกิน ไปจนถึงสิ่งที่ร่างกายต้องเผชิญจากสิ่งแวดล้อมรอบตัว เมื่อเข้าใจเรื่องนี้ การดูแลสุขภาพผมก็ไม่ใช่แค่เลือกแชมพูที่ดี แต่คือการดูแลจากภายใน เพราะสีของผมคือภาษาของร่างกายที่บอกเล่าได้ว่า เซลล์ข้างในกำลังอยู่ในสภาวะใด
ผมหงอกไม่ได้เพิ่งกลายเป็นเรื่องให้คนสนใจในยุคปัจจุบัน แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัยต้องเผชิญ และแต่ละวัฒนธรรมต่างตีความเส้นสีขาวนี้ในแบบของตัวเอง บางแห่งมองว่าเป็นของวิเศษแห่งปัญญา ขณะที่บางแห่งกลับเห็นเป็นสัญลักษณ์ของคำสาปแห่งกาลเวลา ในกรีกโบราณ ผมหงอกถือเป็นมงกุฎแห่งสติปัญญา นักปราชญ์และกวีผู้ยิ่งใหญ่ ถูกวาดภาพพร้อมเส้นผมสีเทาหรือขาว เช่นเดียวกับเทพเจ้าซุส ที่มักถูกจินตนาการให้มีผมสีเงินสะท้อนอำนาจและความเก่าแก่แห่งสวรรค์ สำหรับชาวกรีกแล้ว สีขาวของผมคือร่องรอยของประสบการณ์ เป็นหลักฐานของการผ่านร้อนผ่านหนาวมา จนเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ในทางกลับกัน ชาวอียิปต์โบราณ กลับไม่ยอมให้ผมหงอกปรากฏต่อหน้าผู้คนเลย พวกเขาใช้สมุนไพรและสีจากธรรมชาติ เช่น เฮนน่าและผงตะกั่วผสมกำมะถัน เพื่อย้อมผมให้กลับเป็นดำ เพราะในวัฒนธรรมอียิปต์ ผมดำเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของพลังชีวิต และความอ่อนเยาว์ ผมหงอกจึงถูกมองว่าเป็นสัญญาณของการเสื่อมถอย สิ่งที่ไม่ควรเปิดเผย
ส่วนในดินแดนเอเชีย ความเชื่อเรื่องผมหงอกเต็มไปด้วยความหลากหลาย ในจีนโบราณ ผมหงอกถือเป็นเครื่องหมายแห่งชะตาและประสบการณ์ ผู้สูงอายุที่มีผมหงอกได้รับการยกย่องว่า เป็นผู้มีคุณธรรม และผ่านชีวิตอย่างมีคุณค่า แต่ในอีกมุมหนึ่ง มีตำนานบางสายที่มองว่าผมหงอกเร็ว คือคำสาปแห่งความเศร้า ที่เกิดจากการแบกรับความทุกข์ในใจนานเกินไป เช่น ตำนานหญิงสาวที่ผมหงอกภายในคืนเดียว หลังจากสูญเสียคนรัก สัญลักษณ์ของหัวใจที่แตกสลาย จนแม้แต่ร่างกายยังเปลี่ยนสีไปด้วย ในญี่ปุ่น ผมหงอกในนักรบ ถูกมองว่าเป็นรอยแห่งศักดิ์ศรี คนที่มีผมขาวก่อนวัย อาจถูกมองว่าเป็นผู้ผ่านประสบการณ์ หรือรับภาระหนักในชีวิตมากกว่าคนทั่วไป ขณะที่ในบางยุค เช่นสมัยเอโดะ ผู้หญิงบางกลุ่มกลับย้อมผมให้ขาว เพราะถือว่าเป็นแฟชั่นที่สื่อถึงความสงบและความนิ่งของจิตใจ ไม่ว่ามนุษย์ในยุคไหน ผมหงอกก็ไม่เคยเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางชีววิทยา มันถูกตีความให้มีความหมายเชิงสังคม วัฒนธรรม และจิตวิญญาณเสมอ จากสัญลักษณ์ของปัญญา ไปจนถึงเครื่องหมายของเวลา ผมหงอกคือภาษาที่บอกเล่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ กับความแก่ ในแบบที่แต่ละสังคมเข้าใจต่างกัน และเมื่อกาลเวลาเดินต่อ วิทยาศาสตร์ก็เริ่มเข้ามาท้าทายมรดกความเชื่อนี้ ด้วยความพยายามจะหยุดเวลา ที่ทำให้ผมยังคงดำเหมือนวันวาน
ในยุคปัจจุบัน ความอยากรักษาสีผมดั้งเดิม ไม่ได้อยู่แค่ในใจผู้คน แต่กลายเป็นโจทย์ท้าทายของวิทยาศาสตร์ การเข้าใจกลไกการหงอกและความเสื่อมของเมลาโนไซต์เปิดประตูสู่เทคโนโลยี และงานวิจัยที่พยายามย้อนเวลาให้เส้นผม หนึ่งในแนวทางที่น่าสนใจคือ สารต้านอนุมูลอิสระ หรือ antioxidants อนุมูลอิสระคือศัตรูตัวฉกาจที่ทำลายเซลล์เมลาโนไซต์ การเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระผ่านอาหารหรือผลิตภัณฑ์เฉพาะทาง เช่น วิตามินซี วิตามินอ e, และสารสกัดจากพืชบางชนิด อาจช่วยลดความเสียหายต่อเซลล์ต้นกำเนิดเมลาโนไซต์ทำให้โรงงานสีทำงานได้นานขึ้น อีกแนวทางหนึ่งคือ เทคโนโลยีสเต็มเซลล์ นักวิจัยกำลังศึกษาเซลล์ต้นกำเนิดเมลาโนไซต์เพื่อหวังว่าจะสามารถฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมสภาพได้ นั่นหมายความว่าเส้นผมใหม่ที่งอกขึ้น อาจกลับมามีสีเหมือนเดิม ไม่ต้องพึ่งการย้อม นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยเกี่ยวกับยีนบำบัด ที่พยายามปรับการทำงานของยีนที่ควบคุมการสร้างเมลานิน เช่น ยีน IRF4 และ MITF เพื่อชะลอการหงอกก่อนวัย แนวทางนี้ยังอยู่ในขั้นทดลอง แต่ถือเป็นสัญญาณว่า อนาคตอาจมีวิธีทำให้ผมคงสีตามธรรมชาติได้นานขึ้น
แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้า แต่ก็ยังมีอุปสรรคใหญ่ คือเมลาโนไซต์เป็นเซลล์ที่ไวต่อการเสื่อมสภาพ การฟื้นฟูเซลล์ที่ตายไปแล้วเป็นเรื่องยากมาก และการปรับเปลี่ยนยีนอาจมีผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิด แม้จะยังไม่ถึงวันที่ผมสามารถกลับมาดำสนิทได้เหมือนเดิม วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็เริ่มแสดงให้เห็นว่า ความหงอกไม่ได้เป็นจุดจบของสีผม แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจ และการทดลองที่จะหยุดเวลาในระดับเซลล์ และเมื่อมองย้อนกลับ เส้นผมสีขาวไม่ใช่แค่สัญญาณของวัย หรือพันธุกรรม มันคือบทสนทนาระหว่างอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของร่างกาย ร่องรอยแห่งเวลา และความพยายามของมนุษย์ในการควบคุมมัน
เมื่อเดินทางผ่านเรื่องราวของผมหงอกตั้งแต่โครงสร้างทางชีววิทยา เม็ดสีเมลานิน ความเครียด พันธุกรรม อาหาร ไปจนถึงวิทยาการสมัยใหม่ จะเห็นได้ชัดว่าผมหงอกไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของวัยหรือความแก่ แต่เป็นร่องรอยของชีวิตที่เล่าถึงการเติบโตและประสบการณ์ที่สะสมอยู่ในทุกเส้น เส้นผมสีขาวแต่ละเส้นคือบทสนทนาเล็กๆ ระหว่างร่างกายและเวลา เป็นหลักฐานว่าเซลล์เมลาโนไซต์ทำงานหนักมาตลอดชีวิต เป็นสัญญาณเตือนถึงความสมดุลของร่างกายและความเครียดที่สะสม เป็นบันทึกทางชีววิทยาที่แม้แต่พันธุกรรมก็ไม่อาจซ่อน ในมุมมองทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ผมหงอกคือสัญลักษณ์ของปัญญา ศักดีและประสบการณ์ ในบางยุคสมัยถูกมองว่าเป็นเครื่องหมายของความเคารพ บางครั้งก็เป็นสัญลักษณ์ของความเศร้าและความเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบใด ผมหงอกยังคงบอกเล่าเรื่องราวของผู้ที่สวมใส่มันอยู่เสมอ และแม้ว่าปัจจุบันจะมีวิทยาการใหม่ๆ ที่พยายามชะลอหรือฟื้นฟูสีผมตามธรรมชาติ เส้นผมสีขาวก็ยังคงเป็นบทเรียนแห่งเวลาและชีวิตให้กับทุกคน สอนให้รู้จักยอมรับความเปลี่ยนแปลง เข้าใจความซับซ้อนของร่างกายและชื่นชมเส้นทางที่แต่ละชีวิตเดินผ่านมา ผมหงอกจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องซ่อนหรือกลัว แต่คือเครื่องหมายของการดำรงอยู่ การเติบโตและความงดงามของชีวิตที่สะสมอยู่ในทุกเส้น